สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่ป้านาอา เอฟ ซี สุขูสุคนสุหมองกระแมนสุบอน สบายดียามแรงแรงพี่น้อง มื้อนี้ก็พ้อกันคือเก่าพี่น้องกับซ่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมเนาะ สบายดียามแรงพี่น้องเอ้ย ฮักก็เลี้ยงงัวแล้วพี่น้องโอ้ย โอ้ยใช่แม่นว่าแดดได้มื้อนี้นะ ฮักเอางัวเขาลักเอาเขาคอกแล้ว ก็สิพาพี่พาน้องเขาสวนก่อนพี่น้องมื้อนี้ เตรียมถุงมา เขาสวนเก็บหมักแตง ไปฝากน้องแคทก่อนพี่น้องมื้อนี้ น้องแคทบ่าวไข่ เพิ่นพากันย้ายมาอยู่บ้านปังแล้วตอนนี้ แตงก็จักยั่งหรือบ่แล้ว เบิ่งเอาแตง นี่พี่น้อง โอ้อยากแมงเนาะ มันเบิดสูบเลยพี่น้องเอ้ย เก็บแตงให้น้ำไปฝากเพิ่น ฝนก็บ่มา โอ้ฝนมากหนึ่งอยู่ไหนบ่ ต้องไปขางอันนี้พี่น้องจังเสียวได้นะ เมื่อก่อนเราก็ไป ลินน้ำเพิ่นอยู่ แต่ว่าบ่ได้ ถ่ายคลิปมื้อนะ บ่ได้ของไปฝากเพิ่น มื้อนี้ได้ของไปฝากเพิ่นหาหมักแตงก่อนพี่น้องเอ้ย ถั่วกับพวมใบเขียว แตงก็บ่ค่อยงามพี่น้อง มันกว่านี่บ่ทันได้เก็บจักเทื่อได้เนี่ย หมากบ่ค่อยใหญ่เลย เออเออเออหมกแดงกัด แดงไฟกัดพี่น้อง มันบ่ค่อยงาม บ่คือสวนตัวนะ สวนตัวในอัน ขางของงัวเนี่ยพี่น้องขางสวนกล้วยนะ แต่ว่าหมดแล้วสวนน่ะก็ได้ สวนนี่เป็นน้ำลัง หน่วยนี้เป็นตาใหญ่อยู่เอาไว้กินสุกซะเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งหน่วยนี่ จึงได้ โอ้ คือขวัญหยาบแท้ ขึ้นมาเอาเฮือนเลยพี่น้องบัดนี้ ใส่ถุงยางกับถุงยางน้อยๆนะ จักจะเพิ่นสิอยู่เฮือนหรือบ่ เอา ไปพี่น้องไป เฮือนเฮากับเฮือนเบาไข่ก็สิไกลกันเติบพี่น้องหมู่บ้านเดียวกันอยู่แต่ว่า อยู่คนละโซน เฮือนเฮาอยู่บ้านใต้เนาะว่าซั่นซะเฮือนเบาไข่อยู่บ้านเหนือ ก็สิไกลกันเติบระยะ ห่างกันกับ โอ้ เกือบกิโลอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ระยะห่างกันก็เกือบเกือบกิโลพุ่นละ อื้อหือควัน ชุบเพิ่นมาแต่เลี้ยงงัวแล้วบ่บุ เฮือนเพิ่นสิอยู่ทางเมืองนาโมงเลยเฮือนบ่ไกล ซอยทางเฮือนทางเมืองนาโมง ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้อง มาซ้าย บ่อยู่ซำบ่จักบ่ใครเนี่ย ฮัลโหล มีผู้อยู่บ่เด้ ให้ยังเฮ้ย มาแต่เฮิงแหละเลี้ยงงัวน่ะ
เออ มันเติบแล้ว
บ่
สบายดีพี่น้อง
โอ้ยจะแม่นฮ้อนจังวะ
ฮอดอะไรนะ
โพดโพพี่น้อง เฮ้ยก็ซื้อหมูบ่เฮ้ยน่ะ
แม่น
โอ้เต็มรถเลย
เต็มรถไปแล้ว
อ่ะ หนึ่งข้าวว่าสแคทนะ หนึ่งข้าวบ่เดี๋ยวนี้ คือเสียงขลวกขลวกอยู่ซะ
ผ่าน
กิน
ให้กินหยังมื้อนี้
สิต้มปลา
ให้จ้ะ
ขอบใจเด้อสำหรับแตงพอน้องมินนี่เอามาให้
โดยโดยโดย
สบายดีพี่น้อง
ได้แตงมาฝากคนพี่น้องเอ้ย บ่ทันได้ให้จักเทื่อจนมันสิหมด
มันจะมาสู้
<laughs> จนสิหมดสูบแล้ว
คนมันอะไรเนาะคนผลประโตกันหัว
อ่ามันอยากเป็นหมักแตงกระดันซะครับเด้อ
เอานางงามเลยเนาะ มี เอฟ ซี ถามว่า บอกใครกับพ่อมินนี่อยู่บ้านเดียวกันบ่อยู่คนละบ้านพี่น้องบ้านเทิงกับบ้านลุ่ม
<laughs> มันเหนือมันใต้
<laughs> บ้านเหนือกับบ้านใต้
มันปังเดียวกันแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าอยู่คนละโซน
คนละคุ้ม
คนละคุ้มคนละคุ้มคุ้มเหนือกับคุ้มใต้
สิเมื่อผู้วัน
แม่นซะครับ
เนื้อกับมันใต้
อืมบ่าวไข่เพิ่นก็สิอยู่บ้านเหนือพี่น้องส่วนเฮาอยู่บ้านใต้เพิ่นละใต้หมู่ใต้สุดเลย
เนื้อคือเนื้อสุดอีก
เออบ่าวไข่ก็เหนือก็เหนือก็เหนือสุดอีกเนาะคนละโซนเลย
ใต้ก็ได้สุดแล้ว
ไผกินนมนะ
โอ้ยยังมาเห็นหมา
อีปุกกี้
โอ้ย <laughs> ซื้อปุกกี้มาไปทางไหนเลยเดี๋ยวนี้นะ
เอา
หนูน้อยซื้อให้
อันอยู่หน้าพุ่น
อ่า
แล้วพาน้องเมื่อเด่นน้ำม้าเพิ่นอยู่หน้า
โอ้ สองเขียวแล้วกดหัวหาแม่นหรอหรือขี้หิน
บ่แม่นหินทราย
ขี้หินได้เนาะ
ซ้าย
อืม
เตะคือของหมูอีกบ่
เดี๋ยวเพิ่นของหมูเอาเข้าเรียบร้อยคอกงัวนะ
เออเอาเขาแล้ว
อืม
หนูน้อยได้ซื้อให้นะ
ปุกกี้อันไหน
อีปุกกี้
แปดที่เธอ
ไอ้แคทไอ้แคทจะซื้อให้มันอีปุกกี้เด้อ
อ่า
มาทันเดี๋ยวเขามาจะน้อยเออพันเขามาเออพันเขาเขามาเลย
อืม
มากับไปสินอนธรรมดาเพราะเธอเป็นนอนเฮือน
โอ้นอนพัดลมน้ำอีก
มาไม่ใหญ่สิได้ยิน
อืม
นอนนะวะ
ไฮโซ
ตีนมันนอน
ที่จริงก็นอน
ไฮโซไฮโซ
แค่มันห่องเห็นเนาะ คงเอามา
ที่จริงก็บ่เหาะดอก
มานั่งเรื่องที่อ่ะพ่อ
โดยโดยโดยหาถ่ายคลิปไม่ไงหาถ่ายคลิปกัน ช่วงนี้ยังเป็นทหารพี่น้องยืนอยู่เนาะไปฉีดวัคซีนก็บ่ได้ฉีดใครเอ้ย
เป็นอะไร
คิวหมด
นานเขาว่าอยู่เขาคิดว่าอยู่คนหลาย
<laughs>
มือได้อีกบ่นี่
ของบ่
ไอ
ของบ่ได้กำหนดเนาะ
ยังบ่ฮู้เลย
เฮาว่าเฮาน่ะให้เขาเจ้ามาหล่อสีตำเฮือนว่าจังสิสีฉีดวัคซีนฉีดวัคซีนว่าจังสิฉีดมันจังบ่เสียเวลา
เนาะ ให้ให้ให้เขาเจ้ามาเจ้าเอาคือตลาดน้อยนี่เนาะ
เออ
ของห้าสิบคนผัดช่องบ้านเนาะ
เออห้าสิบคนไปส่งบ้าน
บ้านน้อยบ้านใหญ่ ถ้าไปก่อนมันได้ก่อน
ก็คือบ้านนั้น เฮานั่นแหละอันเมื่อวานนี่ชาวคน
อัน เขา เขาเจ้าบ่งมานะ อืม
ก็ได้เท่านั้นแหละ
ป้าได้ฉีดบ่ล่ะ
ป้าใด
ป้าเพชรนะ บ่ได้ฉีด
บ่ติ
นะ บ่ทันอันนี้ก็ได้คนไปน่ะเป็นร้อย
อืม
เขาบ่งซื้อไปโลดได้เมื่อวาน
โอ้ก็มื้อวานนี่ก็บ่งชื่อแล้วบรรเทายัง
อันนั้นได้ อืม
อ่ะ
ว่าไปกับผู้มีชื่อเขายังบ่ได้ซักนะ
อืม
ผู้มีชื่อเขาได้ซัก
ยามันเบิดเนาะ
ว่าก็เลยพอบ้านประกาศเลยว่าเอาแต่สิบแปดปีขึ้นไปบัดนี้ว่า
แม่น
มันยังสิมาอีกอยู่เทื่อหนึ่งยา
คนบ่แห่งก็หลายติเนาะ
เอ้ยหลายเลยเนาะ
ถ้าไปฮอดก่อนก็คือได้คิวก่อน
อันนี้ก็ห้วย
เอาไปตลาดบันดงเมื่อวานนี่อัน
หลาย
มีตวนเรามาใกล้อย่ามาใกล้ข่อยเด้อว่าข่อยทันได้ฉีดวัคซีนเด้อีห่ามึงเราว่ามึงพาไปไกลๆกูเรา เพิ่นว่าเพิ่นฉีดแล้ว
เออ
ฉีดแล้วนี่ฉีดแล้วเพิ่น
อา
แล้วทานหมอเนาะ
เพิ่นเพิ่นเคยได้อันเพิ่นเคยได้เงินนำถึงห้าบาทสิบบาทหั่นเด้
อืม จื่อ
เออจื้อแล้วมาใกล้มาซื้อ
อืม
โอ้คันเห็นหน้าเฮาแฮ่งคักแหล้ว
หยังนางซื้อหยังนางแล้ว
บ่ แฮ่งจื่อคักติ
เออ
อืมนางนางและบัดเฮาว่าเฮาบ่ได้ฉีดวัคซีนเพิ่นอีห่ามึงไปไกลๆกู
เห็นหน้า
<laughs> เนาะ เลาย้าน
ระยะ
เลียเบิ่งนิดนึงช่วงที่บ่เป็นเป็นก็เอาเนาะ
แชตมาเพิ่นคือบ่อ่านว่าเพิ่นบ่อยู่บ่จักไปหาสอนหาสาบ่จักว่าอืม
อืมโทรศัพท์อยู่เทิง สากเบ็ด
ของเฮาบ่
สักแบตไว้ บ่ของสาวแคท หากบ่ได้โทรแชตมาผัดอ่อนอยู่ได้เขียวอยู่
อืม
อืมสากเบ็ดปลาไว้ในในเฮือน
ฮึว่ะ ทางลุ่มลงไปนั่นก็สิเป็นทุ่งนาพี่น้อง เรือนบ่าวไข่ก็ใกล้ทุ่งนาแต่ว่าบ่แม่นนาบ่าวไข่เดะนี่
บ่แม่นพี่น้องหน้าเขาเจ้า
นาเขาเจ้าเนาะ บ่ไข่นะนี่ เป็นเดินซื่อบ่นี่ แต่คราวแต่กี้แต่คราวพ่อมาตั้ง
ซื้อของลุงไซเด้ตัวนี้นะ
ฮะ
ซื้อของลุงไซเด้
นี่ไดไสหงนี่
เออ เออ
เออ
เดินตะกี้มันหกได้ตะกี้แถว
อืมๆ โอ้ยก็แม่นนั่นแหละเนาะ ต้นไม้ใหญ่ก็หลายแถวนี้มีแต่ต้นงิ้วต้นอิหยัง
เออ มีต้นงิ้วเนาะ
เนาะ
ต้นงิ้วหลายตะกี้
เป็นเดิน อือ
ต้นงิ้วต้นมะยมอยู่ว่างตรงกลาง
แถวนี้ก็ยังสิยังมีต้นงิ้วอยู่พี่น้องนี่ ต้นหมากอันนั้นเนาะ มะขามหมากอิหยังก็สิหลายแถวนี้น่ะ
เออ หลายต้นใหญ่ๆเด้นี่ในหม้องอันนี้ของทางประตูหัวนี่แล้วแหละ
ต้นหมากพร้างอีกเด้คือว่าคล้ายๆว่าจั่งใด ฮะ หม้องผักกะตูนี่แล้วบ่
เออ
มีต้นพร้างบักใหญ่หนึ่งเนาะแต่ว่าแต่ยังน้อยอะ มาขึ้นลักกินอยู่
หมอมันเยื่อมคืนนี่ได้ปลาสี่หาโต
ยังอยู่ไส
เฮ็ดทง
ทุ่งนี่แหละลูกชายแต่บ่ค่อยใหญ่แล้วนี่
เออหากมีมันบ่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 อยู่แถวไหนามันหักบ่
เอาบ่ได้
บ่
ออกมา
บ่
ไปผู้เดียวนะ
บ่ฮอดบ่ฮอดแม่เฒ่าเด้
ไปจักฮอดชั่วโมง
ได้บ่หลาย
โอ้ยไปข้าวเดียวนั่น
อยู่บ่ คราวเดียวเราก็มา
ทั้งนี้เขา
อืม
เพิ่นผู้
พู้นแหล้วคันบ่ฝนตกพู้นมันจั่งสิอันน่ะมันจั่งสิขึ้นมาอีก
เอามานอนกันขึ้นมาเทินตัวเองว่าจังมอดไฟเขาบ่ขึ้นสิมอดบ่มอดไฟยากเพิ่นขึ้นไป
<laughs>
นอน
ขึ้นมาแต่ห้าเนื่องก็มา
มันฮ้องเฮ้ย
อืม
ขึ้นปลามันเลยมันฮ้อง
ปลาคอน้อยน่ะเห็นอยู่น่ะแห
อืม บ่อยู่ให้แทง
อืม
ได้ปลาโขน้อยสี่โตกับปลาดุกน้อยตัวหนึ่ง
โอ้ย เดี๋ยวได้ลวงได้หลาย
เออก็มาต้มมื้อเช้านี่สองโต
ก็ประเทนก็โทรตามอยู่มาท่อนมาท่อนสิเฮ็ดจ้ำปลาว่าซั่นสู่สู่พ่อใหญ่กิน
เออ
โอ้ยว่าจักหน่อยก่อนว่าอัน
ไผโทรตาม
ประเทน
อืม
แวะเอาหมากแตงให้เจ้าแคทก่อนนะ <laughs>
เฮ็ดจำปาบ่
เออเจ้าเพิ่นสิจ้ำปลาจักจ้ำปลาหยังดอก
บ่แม่นปลานิลบ่
ย้านแม่นอยู่
เพราะว่าบ้านเฮามันมีขายตลอด
เนาะ
อือในเงินไอ้กองนั้นมีตลอดไผอยากไปซื้อโลด
กล่องไส
กองอันนั้นเด้
เศษ
กองทองนั่นแหละ
ฮะ
อันพ่ออันบักเต้ยหั้นน่ะ
เออ เราขายตลอดบ่
อือขายตลอดแล้วมีอ่างขายตลอดมีคุมื้อมัน
เออ
อยู่ไสเด้
โลแปดสิบบาท
โลหนึ่งนะ
อือ
บ่
อืม
อยู่ไส
ในบ้านเฮาแหละ
อ้าว
ทางเฮือน
ทางเรือนเขาไอ้เขือมมันเด้
ทางอือทางเฮือนบ่ท่าอ้อมหั้นน่ะทางเฮือนเขาบอกควันน่ะ
เขาว่า เออทางเรือนบ่ควรนะลงไปทางนั้นแหละ
ข้างเฮือนบ่ควัน
มี
ขายคุมื้อปลานิลโลแปดสิบ
ไผมาส่งให้เลาซะ
เราเลี้ยงบ่จัก
เขาไปเอาเอง
หึ บ้านมะขามกระดกเด้อพี่น้องมื้อหน้าก็สิมา
โอ้ดกมะขามนะคู่ต้น
สิมาอันสู่บ่ไข่กินมะขามพี่น้อง
คู่ต้นอันมะขามนะ
ตำขามหน่อยใครเนาะ
ต้นทั้งต้นนาเฮือนนี่ครับ
เดี๋ยวมื้อหน้าก่อนพี่น้อง
ไม่แก่นี่ครับ ดก
แต่ว่าตอนเที่ยงเจ้าว่าเพิ่นบ่ค่อยอยู่บ่จัก
มีฮอดสมุนไพร มีฮอดสมุนไพรวะ
สมุนไพรหยัง
อันเด้น่ะ ยานางแดงค่ะ
อันนี้
อืม
แม่นใช่บ่
เออ
โอ้ย
อันนี้ยาด่างแดงนะใคร
เออ
เอ้า
อันนี้แหละ
อันดอกแดงๆนี่ได
เออ
แม่นใช่บ่เฮ้ย
เครือยานางแดงเลย
อันลีบ่ เออ
ปอน
เฮาเห็นอยู่เฮาเฮาเดียวดอกไม้ซื่อๆเด้
ปอนมันเป็นกกคูดเหรอ
บ่แล้วสมุนไพรหายาก
เออ
เบิดในบ้านนี่มันมีหม่องเดียวนี่บ่
แม่นแม่นแม่น
มองเดียวนี่แล้ว
หลายหมู่บ้านอยู่ก็สิบ่มีคือกัน
แต่มันคือมือค้ำเขาชื่อว่าคือว่าไม่ได้ที่ห้าขี้เกียจ
อืม
อภัยได้ผู้น้อยนะมาเตะผู้อยู่ในเตียงเนาะมันที่ห้านี่มาเช้า คอเนี่ยจะคอยัง
<laughs>
สิ
โอ้
อยากได้ก็เอาเหรอ
ต้นหากยานางแดงพี่น้องต้นยานางแดงเฮาเฮามาใส่อันตำอันนี้บ่ได้บ่สัก
อืม
เกี่ยงทำไมนี้
ไอ้แกงหน่อไม้นี่
บ่ได้นะ
ได้อีกแล้วเลย
<laughs> เห็นว่ายานางคือกัน ยันว่ายานางคือกันเนาะ
แต่แกเมา
อันนี้
แก้พิษว่าง่ายๆแล้วบ่
อืม
แกะเป็นหากไม้เนาะหากยา
แก้พิษ เออเป็นหักยาเป็นหักไม้
แกนั่นแกนี่
ต้มน้ำมันก็แดงใช่ไหม
เอาเห็นว่าเขาขายห่างห้างจะนั่งแดงนั่งแดงเขากินพริกกินยังหันแล้ว
โดย นอนจะคนอยู่งั้น
สามนี่
สามคนนี่แหละ
ชาวพันธุ์ออกนอนหน้าติ
มันนอนเฮือนเพิ่นก็ได้
บ่นอนเฮือนแล้วตั้งแต่มื้อฮุบมา
โอ้มานอน หมอมานอนเฮือนหมอ
มันนอนเฮือน
อืม
มานอนเฝ้าเฮือนไล่หนู
บ่ได้เลขดีเลขเด็ดบ่มานอนอยู่นี่ นอน
มานอนคือทวิตนะพ้นโต๊ะกับบ่ฮู้มืออะ
นอนม่วนขนาด
เหยียบคักมันยัง
บ่ได้ ต้องใช้เพิ่นบ่ให้แล้วคันนั้น
<laughs>
ผิดที่
ปู่ย่าเพิ่นก็สินอนอยู่นะพี่น้อง เนาะตอนนี้ก็ได้
เราอยู่หน้าตลอดแหละพี่น้องเราไม่ได้เข้ามาดอก
อืม ตลอดแรกตลอดพ้นเลย
ตลอดแรงตลอดพ้น
เนาะปีที่แล้วเราบ่ได้เข้าเลยบ่แม่นบ่
บ่
บ่ได้
เนาะ
เพิ่นมีไผคือกันอยู่นะครับ
ฮะมีไผอีก
มีไฟฟ้า
อืม
ว้าสะดวกสบายเลยคะแนวนะ
เลยเด้ ตู้หยอกตู้เย็นหุบออกมาเบิดเลย
เออ
ซ้ำอยู่บ้าน
น้ำไหลไฟสว่างเลยพี่น้องเอ้ยอยู่หน้าเพิ่นก็ได้เนาะไม่แท้
เท่าไรเที่ยงนะอยู่ในตู้
อ่ะ ไม่แท้อยู่ไกลอยู่เนาะแต่ว่าไฟไปฮอดเฉย
ไกลตั้งไกลอะ
อ่ะ
เขาดึงเขามาแต่ครึ่งทำผะ
เสียคนละเท่าใดหั่น
แพงเติบได้
แพงสี่หมื่นปลายตะกี้ที่แรกน่ะสามหมื่นห้ามาเก็บได้เลย
ปาดเด้อ อืม
หมอแว้งมันตายก็มาเก็บอีก
อืมบวกไปนอนในนั่น
บวกนู่นนี่นั่น
ตกสี่หมื่นปลายนะ
ปาดเถอะ เอาไว้สำนี้แหล้วพี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอนที่ติดตามพบกันคลิปหน้าพี่น้องเออสำบายดีแมงวันกับ
บาย